มื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยจะได้เร่งกันควันดำอ่ะ ทำยันจนชั่วโมงรถแล่นออกจาก ท่าพุ่นละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ วันนี้วันตัดสิน อุปกรณ์เราก็ยังไม่ครบดีเลยเพื่อนจ๋า ยังเสียวพ่นสีที่บ่ได้ โอ้ย
แต่ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จ
เสร็จไม่เสร็จต้องเสร็จ
ปล่อยว่าคนสื่อสารเขา
ชั่วโมง เสร็จยันชั่วโมงสุดท้าย ไป ออกไปนี่นะจะมาแล้วก็ยังงี้เนี่ยโอ้ยกูละนายดีว่ะ เออ ไป เนี่ยมันที่สนออกไปข้างนอกก่อน
สิ่งทุกอย่างคือของเจ้านาย
ให้เอาเพื่อนนี่ละเพื่อนให้เป็นที่ระลึก
ไปปลูกไว้กันมา
งานของหมู่เป็ดแล้วเพื่อนๆ ของเรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วเขาก็จะเริ่มมาทำกันต่อจ้ะเพื่อนๆ
ไม่เจนะ
รถเศรษฐกิจของเรายังไม่สำเร็จนะคะเพื่อนๆ รออีกสักแป๊บประมาณเที่ยงน่าจะเป็นรูปร่างสวยงามมากกว่านี้ ตอนนี้ก็คือ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจช่วยกันกำลังเร่งมืออยู่นะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่ามือนี้เป็นมือตัดสินแล้ว เที่ยงคืนของวันนี้เราต้องเดินทางแล้วจ้ะเพื่อนๆบ่สั้น ไม่ทันแน่นอน ตอนนี้ก็เริ่ม เร่งมือกันหลายจุดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า เตรียมความพร้อมของงานวันพรุ่งนี้นะคะ นี่คือของหมู่ของเรา
บาทละ5 โลบาทละถุงบาทละถุง เอ๊ะเบิ่ง นี่หอยนอนอยู่ หาเรียกก็บ่ได้เรียกหลาย นี่เด้หมดยายน้อยมื้อนี่เด้ถามมึง
มันหยัง เป็นหยัง
ไป ผ่อนกุ้งฝอยไม่ให้ใครเขา
ปีนี้เขาบ่ได้ลงน้ำหมู่เลยปีนี้
คือกันด้วย
อุปอาวุธข่อยก็ขายเบิดแล้ว
เอาปานบ่ถึกสะดุ้งติกินเลย
มันก็สิถูกอยู่แล้วบ่ได้ไปเนาะ
ปลาขึ้นอยู่ห้อมน้าน่ะตะองตักใส่ หน่อยโพดผ่าแล้วอ่ะมื้อเช้า
กำลังร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องเอ้ยเร่งมือกันเต็มที่วันนี้วันสุดท้ายวันตัดสินของหมู่8เราแล้วนะคะ ผลงานเราเพิ่งจะผ่านไปได้แค่ ตัวใหญ่เสร็จไป 80% แล้วแต่ตัวน้อยนี่เพิ่งจะได้ 50% เองพี่น้องเอ้ย สิแล้วทันหมู่เขาบ่นี่ บางหมู่เขาก็เตรียมออกเดินทางแล้วพี่น้อง แต่หมู่8ของเรา ทุกปี ทำยันชั่วโมงรถแล่นออกพุ่นละพี่น้องเอ้ยจังสิสำเร็จ ก็หลากหลายช่วยกันนะคะเพื่อนๆผู้ใหญ่อบต.ผู้ช่วย เร่งมือช่วยกัน กับชาวบ้านอีก หลากหลายหน้าตาทั้งกลุ่มแม่บ้าน ส่วนยายน้อยบ่ได้ซอยหยังเขาดอก <laughs> พอซอยหยังเขาบ่ได้เต็มไม้เต็มมือดอกพี่น้องเอ้ยนี่ตัวป่วนของยายน้อย <laughs> ไป ของตานั่นแหละ ของตา